ขอบคุณทุกคำสั่งซื้อนะคะ คุณลูกค้าขาใครสั่งแล้วพิมพ์สั่งแล้วมายืนยันออเดอร์กับแม่ค้าได้เลยนะคะ เพื่อออเดอร์จะไม่ตกหล่นจ้า รองเท้าที่สาวๆตามหานะคะ วันนี้ของเข้าแล้วนะคะ เข้าครบทั้ง 3 สีเลยจ้า จะมีสีขาวครีม สีดำ และสีน้ำตาลนะคะ มีตั้งแต่ไซส์ 36 ถึง 40 นะคะ ใครอยากดูสีไหนพิมพ์มาบอกแม่ค้าได้เลยจ้า รองเท้ารุ่นนี้นะคะ งานสวยงานหรูงานดูแพงมากนะคะ แต่จัดไปในราคาเพียงคู่ละ 69 บาทเท่านั้นจ้า ราคานี้ให้เฉพาะไลฟ์นี้เท่านั้นนะคะ หากแม่ค้าลงไลฟ์แล้วไม่ได้ราคานี้แล้วนะคะ รีบสั่งรีบกดรีบจิ้มกันให้ไวเลยจ้า ลูกค้าที่เข้ามาใหม่นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์เพื่อรับโปรโมชั่นก่อนสั่งสินค้านะคะ ใครสั่งแล้วพิมพ์สั่งแล้วมายืนยันออเดอร์กับแม่ค้าได้เลยนะคะ รองเท้าหนัง PU นะคะ เกรดพรีเมียมเลยนะคะ แต่วันนี้ทางร้านมาจัด flash sale ให้ในราคาเพียงแค่ 69 บาทเท่านั้นจ้า รีบสั่งกันเลยนะคะ คุณลูกค้าขาดูงานตัดเย็บของเขานะคะ เป็นงานละเอียดมากนะคะ ใส่นุ่มใส่สบายนะคะ ไม่อึดอัดแน่นอนจ้า ราคาเพียงแค่ 69 บาทเท่านั้น แถมยังส่งฟรี และมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยจ้า ใครที่ยังไม่สั่งนะคะ รีบกดสั่งกดจิ้มกันให้ไวเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ เข้ามาแล้วกดติดตามกดแชร์เพื่อรับโปรโมชั่นก่อนสั่งซื้อนะคะ กดติดตามกดแชร์เพื่อรับโปรโมชั่นก่อนสั่งซื้อได้เลยจ้า ใครสั่งแล้วพิมพ์สั่งแล้วมายืนยันออเดอร์กับแม่ค้าได้เลยนะคะ เพื่อออเดอร์จะไม่ตกหล่นนะคะ ใครอยากดูสีไหนนะคะ พิมพ์มาบอกแม่ค้าได้เลยจ้า คุณลูกค้าขารองเท้ารุ่นนี้นะคะ ไม่ต้องบวกไซส์ไม่ต้องเพิ่มไซส์นะคะ ปกติแล้วใส่รองเท้าไซส์ไหนเบอร์อะไรนะคะ กดสั่งไซส์นั้นเบอร์นั้นได้เลยจ้า อยากดูสีไหนเพิ่มเติมพิมพ์มาบอกแม่ค้าได้เลยนะคะ สั่งแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณสำหรับคำสั่งซื้อนะคะ ขอให้คุณพี่รวยๆเฮงๆตลอดปีตลอดไปนะคะ ใครสั่งแล้วพิมพ์สั่งแล้วมายืนยันออเดอร์กับแม่ค้าได้เลยนะคะ เพื่อออเดอร์จะไม่ตกหล่นจ้า รองเท้ารุ่นนี้นะคะ บอกได้เลยว่าสวยหรูดูแพงคุ้มค่าเกินราคามากจ้า ใครที่ยังไม่สั่งนะคะ รีบให้ไวเอาให้ทันเลยนะคะ รีบกดสั่งกดจิ้มกันตอนนี้เลยจ้า โปรนาทีทองนะคะ ราคาเพียงแค่ 69 บาท ให้แค่ 10 นาทีนี้เท่านั้นนะคะ รีบกดให้ไวเอาให้ทันนะคะ กดสินค้าลงตะกร้าแล้วรีบกดเช็คเอาท์เลยนะคะ ก่อนที่สินค้าจะขึ้นราคาจ้า